แม่อยากลอง หนูอยากรู้ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ
ดังนิดนึงลูก
นี่นะคะหนูชื่อเด็กหญิงอรัชพร นามสกุลชื่อว่าจิ๋มพงศ์ชื่อเล่นชื่อน้ำปุง อายุห้าขวบแล้วค่ะ นี่นะคะ หนูก็จะมี
หนูได้รับชุดอะไรคะลูก
หนูได้รับ เออ
กิจกรรม
กิจกิจกรรม
ถุง ถุงอะไร ถุงยาง
ยางพารา
ว้าย ถุงยางชีพ อ่า ถุงยางชีพ
ค่ะนี่นะคะนะคะนี่นะหนูก็จะมี
หนูได้รับอะไรมาบ้างอะลูกหืม
หนูได้ รับสีนะคะ โอ้ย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 
เอามาให้แม่ เอามาให้แม่
แต่มันหนักมาก
ใช่มา หนูก็เอาแค่ว่าชี้เฉยๆก็ได้ลูก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่อ่ะ
นี่นะคะหนูไม่รู้ว่ามันคืออะไร กรรไกร
กรรไกร อ่ะ
กรรไกรสวยมาก
อ่ะ กรรไกรสวยมากเลย
โอ๊ย
มีอะไรอีกลูก
ควรนะคะ
ชุดอุปกรณ์อะไรคะ
เอาอืม
เอาไปทำอะไรลูก เอาไว้ทำอะไร
เอาไว้ขุดดิน
ขุดดินกับปลูกผักใช่ไหมคะ
ควร
อ่ะ
นี่นะคะ
อ่ะ
นี่นะ แล้วก็มี
ปากกาใช่ไหมคะแล้วก็
กาแล้วก็กา
กาว อ่ะ
แล้วก็มีแก้วน้ำ
มีอะไรคะ
ช่วย
แก้วน้ำลูก แก้วน้ำ
แก้วน้ำ
อ่า แล้วมีอะไรอีกลูก ได้ไหม เดี๋ยวก็หล่นลงไป
แล้ว ก็มี ถุงมือแต่หนูไม่รู้ว่าของเด็กหรือของผู้ใหญ่
<laughs>
น่าจะของเด็ก
อ่ะ มีอะไรอีกคะ
แล้วหนูก็มีสมุดเอาไว้จดหนูแล้วหนูก็มีสมุดเอาไว้จดจดบันทึกว่ามันโตไปแค่ไหนแล้วแล้วแต่ว่า แต่ว่าของหนูแต่ว่าของหนูไม่ได้เป็นรูปแพนด้ามันเป็นรูปหมาจิ้งจอก
โอเค
แล้วก็มีกระเป๋าเอาไว้เพ้นนะคะ
ค่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มามา
มือขึ้นมือขึ้น เมล็ดต่างๆ
มีเมล็ดอะไรบ้างอะลูก
เออ
ชุดผัก ชุดผักอะไรนะคะผักจิ๋วใช่ไหม มีเมล็ดอะไรนะบ้างนะคะเมื่อกี้ เมล็ดอะไรแดงๆเมล็ดอะไรคะ หนูรู้จักปะ
แม่คะหนูก็พูดแค่เมล็ดต่างๆ
อ่ะเมล็ดต่างๆก็ได้อ่ะมีเมล็ดจิ๋วผักชีผักกวางตุ้งอ่ะ
ดินนะคะ
ดิน
โอ้ย
หนักอะลูก
มัน
อืมดิน
ดินนะคะว่าอย่าแม่คะอย่าชนมือหนูได้ไหมคะ
ดิน อ่ะค่ะ
นี่ เมล็ดทานตะวัน
เมล็ดทานตะวันอ่ะ มันหนัก มีอะไรอีกลูก
และถุงเปล่า
<laughs>
แล้วก็มีสี
สีอะไร
สี สีน้ำ
สีน้ำ
แล้วก็ติดมาที่หนูด้วยค่ะ แล้วก็มีเมล็ดอะไรเมล็ดนะ
แล้วก็ ผัก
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 กวางตุ้ง
ผักบุ้งลูก
ผักบุ้ง
อ่าเมล็ดผักบุ้ง
แล้วก็ โอ้ยอันนี้อะไร
หมดแล้วลูก
นี่นี่นี่
มีก้อนอันไหน
นี่ก็ นี่นี่นี่
นี่ไม่มีแล้วลูก อ่ามีก้อนก้อนเห็ด
เนี่ยไงเนี่ยไง
ไหน
นี่ไง
อันนี้มันเศษกระดาษลังค่ะ
ในขอถือหน่อยอ่ะ
อ่าโอเคค่ะ อันนี้ค่ะนี่ก้อนเห็ดด้วยนะคะ
ก้อนเห็ด
โอเคแล้วแล้วลูกเอาจะเอาพวกนี้ไปใช้ยังไงอะคะให้มันมีประโยชน์
เออคือว่าหนูจะเอาเห็ด เห็ดสามารถเอาไปทำกับข้าวได้ด้วย
อ๋อเอาเห็ดไปทำกับข้าวหนูจะเพาะเห็ดใช่ไหมเราเอาไปทำกับข้าวใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็เอา
เพราะว่าเพราะว่าเรามีเห็ดอยู่ในบ้านแล้วแล้วหนูว่ามันเยอะแล้วหนูกลัวเดี๋ยวว่าใช้จนหมดแล้วแล้วแล้ว แล้ว เผื่อกระเป๋ากระเป๋านู้น หนูเผื่อกระเป๋าหนูขาดขาดไปหลายอันแล้วหนูมีอันนั้นน่ะ แล้วหนูสามารถเพ้นกระเป๋าแล้วเอามาเป็นกระเป๋า หนูได้ค่ะ
อ๋อแล้วอะไรอีกมีอะไรอีกที่หนูจะเอาไปทำ นอกจากกระเป๋าเอาไปเพ้นท์เป็นกระเป๋าหนูได้
แล้วก็ นี่แล้วก็เห็ดด้วยเออ หนูนึกไม่ออกแล้ว
<laughs> ผักละลูกผักอ่ะเมล็ดผักอ่ะ เอาไปทำอะไรดีอีกได้บ้างลูก
เออ เออ ไม่รู้แล้ว
ผักอะลูกเมล็ดผักอะค่ะ
เอานี่ออกหน่อยได้ไหมเนี่ยมันเสร็จออก
<laughs> เมล็ดผักหนูเอาไปทำอะไรได้อีกคะ
ไอ้
<laughs> เอาขอบคุณก่อนค่ะพี่ปุณ
นี่นี่ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพนมมือด้วย ไหนเอาลังออกก่อน
ไม่ไม่
อ่ะ อ้าวโอเคมา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ขอบคุณแม่จุด้วยลูกขอบคุณแม่จุด้วย
ขอบคุณค่ะแม่จู
เอามา อ่ะ เอามา อ่ะ เท เทเลย เทเลย เทเองเลย อย่างนี้ อย่างนี้ เอาเดี๋ยวแม่เจาะรูให้ อย่าหมดนะลูก เอาแค่ครึ่งถุงก็พอ อ่ะ อ่ะ เทเอง กลัวอะไร เอาใส่เลย ใส่ จับเอง จับเทเลย อ่ะ อ่ะ อ่ะ
แค่นี้
อ่ะ อ่ะ ใส่เลย เอาเมล็ดใส่เลย เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะ พอ แค่นี้พอ เอาใส่ในน้ำเลยลูก